โอ้ สวัสดีครับเด้อ อะโต วันนี้แปลกใหม่ มาเอาบรรยากาศ วันนี้อยู่ก๋างน้ำ ก๋างหนองปึงเด้อ มาใส่แหน่ง มา มดขุยงัวพ่อง มดหน้าหมองพ่อง สารพัดมดครบ <laughs> มันบ่ครบตี้เดียวนะ อันน่ะ บ่าเดี่ยวนะ สงวนไว้ เดี๋ยวอยู่ก๋างเนี่ย พายเฮือนะ อย่าไปผ่อเนาะ น้ำท่วมหมดเลยนะ ผ่อเนาะ ข้าวโพดมันนะครับเนอะ ท่วมหมดแล้ว ตี้อื่นตี้ไก๋นะ น่าเอ็นดูเนาะ เปิ้นเก็บบ่ตันเนี่ย โอ้ น้ำอิงมันนอง น้ำลาวก็นอง น้ำหงาวก็นอง โอโลโอโตนมานี่หมดนั่นน่ะ อำเภอเทิงเป๋นแหล่งเนอะ รองรับน้ำนะ ได้ข่าวว่าพญาเม็งรายนะ บ่าเดี่ยวบ้านใหม่หมู่ 10 ก็ท่วมละ เนอะ ก็หื้อกำลังใจ๋กู้คู่กู้คนนะ บ่ฮู้ว่ายังจะใดแล้วเนาะ เฮาก็บ้านผมอยู่ปุ้นนะ น้ำเนี่ยบ่าเดี่ยวเฮือจอดตี๋นคันไดแล้วนะ ผมนะ สุดยอดแล้วเด้อ เดี๋ยวจะปาไปแอ่ว ใส่เบ็ดใส่ก้าง ใส่แหน่งใส่ดัง จะไปตางไหนนั่น ในหนองนะ เข้าท่า เข้าท่า นี่จะมาแอ่วผ่อนี่บ่ได้ <laughs> นี่มันก็ไปละเนาะ สว่าหากิ๋นนะ ไปผ่อเนาะ มันจะเป๋นจะใดเนาะ นี่ละ โอ้ นี่บ้านว่าหนองปึงนะ หนองปึงปากคานะ ตะปุ้นหนองปึงหลวงนะ นั่นเปิ้นก็ไปละ พายเฮือ เปิ้นจะไปใส่แหน่ง โอ้ ห้ามบ่ได้เนาะ ไผเนาะ โอ้ ขาขาวละหอเนาะ ขาวหอ <laughs> สบายเด้อ ว่าเอาบรรยากาศมาผ่อเนอะ นี่ละ ลูกเต้าหลานเหลน ครบรอบนะ ทศวรรษพอดีนะ 10 ปี๋เนาะ ตี้มันนองนี่นะ ปี๋แล้วไปอยู่นองนะ ได้ก่อ ก๋ำลังใจ๋อะ แหน่งต๋าหยัง 5 เซน ป๋าปีกเนาะ เอาไอ้แหงนก่อ เอาไอ้แหงนก่อ บ่เอา เมียห้ามแต๊ ฮะ โอ้ แก้หวัดแก้ไอกั๋น เดี๋ยวผ่อเนาะ บ้านผมอยู่ปุ้นเนอะ เดี๋ยวผมจะไหว้เฮือผ่อเน่อ บ้านผมนะ จะหื้อผ่อเน่อ บ้านผมนะ หันละเนาะ หันละ หลังสีฟ้ามันนะ หลังสีฟ้ามันนะ น้ำจ๋ำตี๋นคันไดละเนอะ สุดยอดอะ จ้างมันเนาะ ฤดูของมัน ก็ถ้าจะใดก็ดูแลเด้อ ตังบ้านพญาเม็งรายขุนตาลเจียงของนะ เตรียมรองรับเน่อ ตังอำเภอเทิงท่วมแล้วนะ เน่อ ตังปุง อำเภอปง ดอกคำใต้ พะเยา พะเยานะ จะใดพ่อง น้ำหนองนักก่อ โอ้ ถ้านักก็บอกจิมเน่อ ตางเพจจะได้เตรียมกุมเตรียมก๋านว่าจะแก้ไขจะใดเนาะ ว่าเดี๋ยวนี้ผมมาสำรวจผ่อนะ นกจอก ใผบ่ดุ ขันบ่ต้องมาเน่อ หมดหน้าหมองเนี่ย ครบเลย เปิ้นว่าหน้าหมองก็ได้มองไป อินกั๋นนั่น มีตี้ใส่แหมก่อ บ่มีแล้วเนาะ เต็มแฟบ เต็มหมดอะ เพราะว่าในป๋า ดีอินดู เสียดายป๋าจีนเนี่ย ตัวหมอกฝ่ามือนะครับ ไปหมดอะ อ้อ ผู้ช่วยได้ก่อ กำลังมาใส่แต๊ ขอใส่สักผืนเน่อ <laughs> เอาไอ้แหงนก่อ เข้าพรรษากะ อะไร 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 ไอ้ต๋ามาหื้อกิ๋นก้า เฮ้อ เอามาแอ่วผ่อเอี้ย บ่าแซวเปิ้นเล่นเอี้ยนี่นะ โดนหน้าหมองจ๊อดไปห้าตั๋วหกตั๋วแล้ว หน้าหมองสร้อยแล้ว <laughs> โอ้ นั่นเน่อ ยังนอนนี่อยู่กา บ่แล้วเตี้ย บ้านหลังปู๊นเปิ้นน้ำท่วมนะ บ่าเดี่ยวอพยพไปแล้ว ขนครัวเป๋น 10 รอบแล้วนี่นะ แต่เที่ยวสุดท้ายเนาะ เทศบาลมาจ้วยได้ เออ ยินดียินบานตวยเน่อ ไปอยู่ตี้ปู๊นอะ โอ้ ไปผ่อกำเน่อ น้องหนุ่มสูงสองนี่นะ สอนอยู่ เนี่ย ครับ แม่นแล้ว เออ มาผ่อนี่เปิ้นประสบภัยน้ำท่วมนี่นะเนาะ ถ้าเป๋นจี้กุงเขาจะจ้วยอยู่ฮะ <laughs> เออ สุดยอด โอ้ มันท่วมมาเลย นี่ถือว่าตี้สูงตี้สุดแล้วนะ เปิ้นมาแป๋งบ้านนะ ปี๋นี้มันครบรอบทศวรรษนะ 10 ปี๋มันมีครั้งนะ นี่นะ ใส่แหน่งใส่ดางไผบ่ไหวนะ บ่ได้ดูข้าวโพดไปเนาะ นี่บ่ตันหักตันหยังเตี้ย ไปแล้ว โอ้ ดอก เปิ้นครูเฮาด้วยกั๋นนี่นะ อ๋อ ไอ้เนาะ ดีนะเนาะ บ่าเดี่ยวนี้นะ มันสื่อสารมันง่ายเนาะ เอิ้นหากั๋นกำเดียวก็ได้ละ เออ เจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะใส่นี่เด้อ เฮ้ย เฮาใส่ต๋า 8 เซนหมดอะ เจ้า เอา ปาดขึ้น ขึ้นตี้นอนก่อ โอ้ เอาเฮือมาได้ โอ้ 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 ดีละ ดีละ จ้วยดูแลกั๋นไปเนาะ ว่าเดี๋ยวครูมาผ่อกั๋นเน่อ ก็มาผ่อกั๋นเอี้ย แควนน้อยเทศบาลตำบลเวียง ขอบคุณเนอะ ทางเจ้าหน้าที่นะ มาดูแลน้องนุ่งสูงสองเนอะ โอ้โห น้ำท่วมมันบ่ใจ้เรื่องง่ายๆ เนอะ เฮาก็เอ็นดูแต่หื้ออ๋อย นี่แต่ก่อนเป๋นสันจุกป๊อกนะ เดี๋ยวเป๋นลุ่มน้ำเลยเนาะ
ครับ
เออ ดีละ ดีละ เออ วันนี้ไปนอนไหน นอนบ้านครูบ่ <laughs> มีว่างทั้งสองห้องนะ
เดี๋ยวหนีไปสายไหนก่อนครับ
สายไหนน่ะ
ครับผม
เออ นี่นะครับเนอะ มาเนี่ย พาเฮียมาผ่อน้องนุ่งสูงสองนี่ สอนอยู่สันสีงามเนาะ
ครับ สันสีงามครับ
สันสีงามน่ะ ผอ.หมิง
ครับ
เออ นี่เนาะ น้องนุ่งสูงสองมาเนาะ เออ นี่นะครับ อันนี้เอาสดๆ ร้อนๆ นะครับเนาะ บ่ใจ้นักข่าวตี้ไหนนะ มาหื้อกำลังใจเนาะ เออ สวัสดีเจ้า ได้ครบแล้วเนาะ
เจ้า
ถ้าจะอันน้ำเฮาปิดประตูก็ได้ เดี๋ยวมันกระเพื่อมเข้าไป
มันจะอันนี้ได้ มันจะซึมเข้าได้ก่อเจ้า
ได้อยู่ แต่ว่าเฮาก็คือถ้าเฮาปิดแควนน้อยลดในก๋านขยะเข้าไป
ครับ
แม่นก่อ
แต่น้ำก็ซึมอยู่เนาะ
ซึมอยู่ โอ้ บ่ต้องกั๋วแน่นอน ปุ้นน่ะ ขึ้นฝาเนี่ยมันนักหนา บ่าเดี่ยวมันก่ำลังเอาโลโตนมันเนอะ
ครับ
เนาะ เปิ้นก็ร้องกำลังใจเนอะ ครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องนะครับเนาะ เนาะ โอ้ แต่ก่อนนี่เป๋นศาลเจ้าป๊อกนะครับเนอะ เอาเนี่ยครับเนอะ ก็ขอฝากตังปี้น้องตังปุ้นน่ะ พญาเม็งราย ขุนตาล เจียงของเนอะ บ่าเดี่ยวเมืองเถิงนี่เป็นผู้ประสบภัยนะ แต่ก่อนไปจ้วยนะ
เป็นผู้ประสบภัยเราครับ
เออ เป๋นผู้ประสบภัยเราละเด้อ เอา หื้อกำลังใจกั๋นเนาะ เอา
ครับผม
ครับ เนอะ ถ้าจะใดก็เอิ้นมานะครับ สวัสดีครับเนอะ สวัสดีครับ เอา